ใช่ เพราะว่ามันเอาความร้อนไปไว้ในตัวมัน รอบตัวมันก็เลยเป็นไง อ่า แล้วทีนี้ถ้าคลายความร้อนล่ะ รอบตัวมันจะเป็นไง เออ ถูกต้องจำได้ไหมเนี่ย ดูดกับคายอ่ะ อ่า ต่อไป วิธีดำเนินกิจกรรมของเราวันนี้นะคะ อย่างแรกก็คือร่วมกันอธิบายปัญหาที่ครูกำหนดมาให้ นะ เสร็จปุ๊บก็เอาบันทึกผลลงในใบกิจกรรม ขั้นที่สองเนี่ยเราก็จะเลือกพืช ซึ่งครูเลือกให้แล้วว่าเป็น เป็นขึ้นช่ายนะคะ แล้วก็วิเคราะห์ความสัมพันธ์ของการงอกแล้วก็อุณหภูมิ เสร็จแล้วก็รวบรวมข้อมูลจากการที่เราทดสอบตรงโน้นนะคะ แล้วก็เอามาวิเคราะห์ต่อไป แล้วก็อธิบายผลร่วมกัน แล้วทีนี้เราจะมาออกแบบ ออกแบบวิธีการแก้ปัญหากันจากสถานการณ์ที่กำหนดไปตอนแรก แล้วก็มาทำคำถามท้ายกิจกรรมนะคะ เกษตรกรคนหนึ่งปลูกขึ้นช่ายแล้วก็แตงโมประสบปัญหาอะไรคะ เออ ผลผลิตตกต่ำเมล็ดมันงอกได้น้อย เพราะอะไร ใช่ เพราะอุณหภูมิไม่เหมาะสม อย่างที่บอกไปตอนแรกอะที่เป็นสตรอเบอรี่กับกระบองเพชรใช่ไหมที่มันอุณหภูมิไม่เหมาะกับตัวเองมันก็จะไม่โตอ่ะ เออ แล้วทีนี้เกษตรกรคนนี้เขาก็รวบรวมข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับพืชไว้นะคะ เพื่อหวังเพิ่มปริมาณผลผลิตของตัวเอง ถ้านักเรียนเป็นเกษตรกรที่ต้องช่วยออกแบบ และสร้างอุปกรณ์เพื่อปรับปรุงอุณหภูมิที่ใช้ในการเพาะเมล็ดให้ได้ประสิทธิภาพ การเพาะปลูกมากที่สุดโดยใช้ ความรู้เกี่ยวกับปฏิกิริยาเคมี ถ้านักเรียนเป็นเกษตรกรที่ต้องช่วยออกแบบ และสร้างอุปกรณ์เพื่อปรับปรุงอุณหภูมิที่ใช้ในการเพาะเมล็ดให้ได้ประสิทธิภาพ การเพาะปลูกมากที่สุดโดยใช้ ความรู้เกี่ยวกับปฏิกิริยาเคมี ซึ่งความรู้ อันเดียวกันนักเรียน อ่ะเขาบอกว่าอะไรเนี่ย การเพาะเอ่อใช้ความรู้เกี่ยวกับปฏิกิริยาเคมี เรื่องอะไรนะ ที่เราพูดไปเมื่อกี้ ใช้ความรู้ปฏิกิริยาเคมีเรื่องอะไรนะ ใช่ อ่ะดูตารางความสัมพันธ์ ดูของขึ้นช่ายก่อน รู้จักไหมเนี่ยขึ้นช่ายอ่ะ อันเนี้ย เออ ขึ้นช่าย มัน อ่าเห็นเห็นอีแถบนี้ไหมเนี่ย อันคืออะไร อ่า มันคืออุณหภูมิใช่ไหม ดูซิขึ้นช่ายมันเติบโตได้ดีที่สุดในอุณหภูมิเท่าไหร่ มันงอกออกมาดีที่สุดที่อุณหภูมิเท่าไหร่ ดูตรงไหน
จากปริมาณผลผลิต
อ่า ดูจากอันเนี้ยมันคือร้อยละของการงอกของเมล็ดเห็นปะอ่าเก้าสิบเจ็ดเยอะสุดเลย แล้วของแตงโมล่ะ
สามสิบห้าองศา
อ่า แตงโมคือสามสิบห้าองศาใช่ไหมที่งอกดีที่สุด
อันนี้หน้าที่
เดี๋ยวจะสุ่มเลขที่ออกมาทั้งหมด สามคนนะคะ เพื่อให้มาช่วยทำการทดลองตรงนี้ อ่า เพราะฉะนั้นอ่ะครูก็เลยลองกำหนดน้ำส้มให้มันเท่ากันหมด ให้ดูว่าปริมาณสารเนี่ยมันมีผลไหม เขาใช้น้ำส้มเท่าไหร่ สิบอะไรนะ อ่าใช่ เพราะฉะนั้นตวง คนหนึ่งตวง ใครก็ได้ ตวงให้มันเป็นสิบอ่ะ เห็นเลขสิบปะอ่า ใส่ ให้มาถึงสิบพอดีนะ ดูที่ท้องน้ำ ช่วยกันดูดู
ครูครับปัญหาที่พบคืออะไรอ่ะ
ปัญหาที่พบคือในสถานการณ์มีไหม บรรทัดแรกของสถานการณ์เลย
อ๋อ ปัญหาผลผลิตตกต่ำเหรอ
ใช่
โอเค
อ่า เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ใส่ไว้ อ่า แล้วเราก็ตวงอีกสองรอบ ใส่คนละอัน เอาเดี๋ยวดิ อ่า เราใส่เสื้อกันหนาววัดอุณหภูมินะคะ <laughs> เขาบอกว่าในในใบในใบกิจกรรมเนี่ย มันมีไอ้นี่ด้วยใช่ไหมนักเรียน ที่เขาบอกว่าอุณหภูมิของผงฟูที่ใช้ ใช่ปะอุณหภูมิของผงฟูที่ใช้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เทใส่นี่เหรอคะ
ใช่ อันละสิบอันละสิบเท่านั้นนะคะ อ่ะ ดูชนิดพืชที่เลือกเขียนได้ไหมว่าเราเลือกอะไร เราเลือกขึ้น
ใช่
เออ เราเลือกขึ้นช่าย
เขียนขึ้นช่ายใช่ไหม
ใช่ ก็นี่ไงปัญหาที่พบเรารู้แล้วใช่ไหมว่าคืออะไร ใครไม่รู้ปัญหาบ้างตอนเนี้ย
ใช่เขียนยังไงอะ ผลผลิต
ชอชิง
ต่ำ
ไม่เอกสระอายอยักษ์
ปัญหาที่พบคืออะไร
ยังไม่ได้วัดเลย อ่ะ จุ่มผงฟูธรรมดาเลยเนี่ย ผงฟูที่เราใช้อันนี้ก็ได้ อ่ะ จุ่มลงไป ดูซิว่ามันเท่าไหร่ อ่ะ ดูดิ ดูดิ เท่าไหร่ ดูเส้นสีแดงอ่ะ เอาให้มันเป๊ะนะ สามสิบเอ็ด ใช่เปล่า อ่ะ อุณหภูมิของผงฟู สามสิบเอ็ด นะคะ ต่อไปวัดอุณหภูมิของน้ำส้มสายชู
ปัญหาที่พบว่า
ได้เท่าไหร่ไหนช่วยเพื่อนดูดิ
อุณหภูมิไม่เหมาะแก่การปลูก
ได้เท่าไหร่ จริงๆแล้วมันต้องได้เท่ากันนะ เพราะว่ามันเป็นอุณหภูมิห้อง
ไม่อันนี้เหลือยี่สิบเก้า
จริงเหรอ อ่า ไม่เป็นไรงั้นก็เขียนตามความจริงใช่ไหม
ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าจริงเปล่า อ่า
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า อุณหภูมิของน้ำส้มสายชูคือ ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสนะคะ จดเลย ดูนะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงใครเห็นอ่ะใส่เลยใส่เลย ใส่ลงไป มันเป็นไง
มีฟอง
เออมันมีฟองแปลว่ามันทำไม มีฟองแปลว่ามันเกิดอะไรเอาวัดดิ
เกิดปฏิกิริยาเคมี
ใช่เราลองเอามือจับได้นะข้างๆอ่ะมันเป็นไงลองเอามือแตะ
ลองมือจับดิ
ลองมือแตะข้างๆได้มันเป็นไง
เย็น ไอตัวลองชิมดิ เย็น มันเย็น
เออมันเย็นขึ้น ลองดูซิว่ามันวัดได้เท่าไหร่
อันนี้จุ่มแล้วก็ชิม
เฮ้ยชิมไม่ได้ ห้ามกินนะ
อร่อย
อ่ายี่สิบห้าการทดลองที่หนึ่งเพื่อนวัดได้ยี่สิบห้าองศานะคะเขียนลงในตารางเลย อ่าต่อไปการทดลองที่สองสี่ช้อนใช่ไหม
ใช่ครับ
ผงฟูสี่ช้อนอ่ะใส่ดูสิแล้วเรารอวัด
เฮ้ย
อ่า
โอ้ ไอตูนชิมเลย สมัยเรียนวิทย์สนุกกันเลย
ฟองรู้ไหมครูให้ทายว่าฟองที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นแก๊สอะไร
แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์
ออกซิเจนคาร์บอนไดออกไซด์มีอะไรอีกไหม
ไนโตรเจน
ไนโตรเจน แก๊สที่ <laughs> เฉลยเลยนะแก๊สที่เกิดขึ้นคือคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ มันเป็นปฏิกิริยาของกรดกับเบสไงจำได้ไหม เออเพราะว่าน้ำส้มสายชูนี่เป็นกรดหรือเป็นเบส
เป็นกรด
แล้วผงฟูอ่ะ ใช่สิ่งที่ได้ออกมานะคะก็จะเป็นเกลือ กับน้ำแล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์ อ่าได้ยี่สิบสองนักเรียนเขียนเลย อ่าสุดท้ายหกช้อนดูซิอุณหภูมิมันจะเท่าไหร่
ยี่สิบ
อุ้ย ซื้อหวยเผื่อถูกลองดู
สิบแปด
ดูสิมันเย็นจริงๆนะ
หนึ่งร้อยองศา
มันเย็นขึ้นจริงๆนะทุกคน
โอ้โห อะไรนะ สิบเก้า
อ่ะ
สิบเก้าสิบเก้า
เท่าไหร่ เดี๋ยวรอก่อน มันกำลังลดเรื่อยๆเลย
ศูนย์องศา
<laughs> เฮ้ยจะบ้าเหรอศูนย์องศาต้องเป็นไง
แข็งแข็ง
ใช่ต้องแข็ง
เดี๋ยวคอยดูสักพักนะน้ำแข็งติดติด
อุ้ย เพื่อนซื้อหวยไว้ว่าสิบเก้ากับสิบแปด
สิบหก
ดูดิ
สิบห้าสิบสี่
เท่าไหร่ ศูนย์ไม่ใช่
เลขที่ออก
ยี่สิบเอ็ดค่ะ ร้อยละการงอกของเมล็ดจำตารางได้ไหมนักเรียนลองเปิดตารางดู ตารางหน้าแรกๆเลยหน้าแรกที่มันมีรูป ขึ้นช่ายกับรูปแตงโมอ่ะ ดูซิว่าตรงรูปที่มันมีขึ้นช่ายกับแตงโมอ่ะนักเรียนดูว่า ไอ้การทดลองของเราเนี่ยมันอยู่ มันอยู่ประมาณไหนเราได้ยี่สิบเอ็ดต่ำสุดใช่ไหม สูงสุดเราได้เท่าไหร่ ยี่สิบห้าอ่ะนักเรียนดูซิว่ามันอยู่ระหว่างเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ อุณหภูมิก่อนเราดูอุณหภูมิก่อน อุณหภูมิที่เราวัดได้ต่ำสุดคือเท่าไหร่ อุณ ยี่สิบเอ็ดอ่ะเราดูซิว่ามันมีไหมยี่สิบเอ็ดอ่ะ ไม่มีแล้วสูงสุดได้เท่าไหร่ อ่ะยี่สิบห้าดูซิว่ามันมีไหม อ่ะแปลว่า มันอยู่ในระหว่างยี่สิบองศาถึงยี่สิบห้าองศาใช่ไหม อ่ะแล้วดูการงอกของยี่สิบถึงยี่สิบห้าองศาซิว่ามันเป็นยังไง ว่าเออใช่ ใช่ ดูดูการงอกซิว่าการงอกของยี่สิบเนี่ยมันเท่าไหร่ เก้าสิบเจ็ดแล้วการงอกของยี่สิบห้าล่ะ อ่ะเรามาเขียนเป็นช่วงเราจะเขียนยังไง ช่วงช่วงก็เขียนเป็นหกสิบห้าถึง อ่าใช่ร้อยละการงอกของเรานะคะหกสิบห้าถึงเก้าสิบเจ็ดนะคะ ย้อนกลับไปใหม่ใครเคยปลูกถั่วงอก เราทำไงตอนปลูกถั่วงอก แช่น้ำก่อนมีใครทำอย่างอื่นอีกไหม ใส่เลย อ่ะ เพื่อนบอกมาว่าปลูกถั่วงอกอ่ะเพื่อนแช่น้ำก่อนแล้วแช่เพื่ออะไร อ่าอ่า อ่านักเรียนเม็ดถั่วเราจับ เอาฟังนะเม็ดถั่วธรรมดาเราจับอ่ะมันเป็นยังไงมันแข็งไหมแข็งแล้วต้นอ่อนข้างในอ่ะมันนิ่มๆอ่ะมันกว่ามันจะชอนไชออกมาได้มันยากไหม เออการที่เราแช่น้ำเนี่ยเปลือกมันจะเป็นไง เออเปลือกมันอ่อนมันจะช่วยให้ต้นอ่อนเนี่ยมันงอกใช่ไหม อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อ่ะงั้นทีนี้เราเอาความรู้ทั้งหมดอ่ะมาลองหยุดหยุดรวมกันสิเรื่อง ฟังนะ เรื่องปฏิกิริยา เราดูหรือคายนะไม่ใช่ อ่าเรื่องปฏิกิริยาดูดความร้อนเรื่องการปลูกถั่วเขียวเมื่อกี้ก็คือแช่น้ำก่อน ใช่ไหมอ่าแล้วทีนี้เราลองมาออกแบบสิว่า เราจะออกแบบการ เพาะเมล็ดของเราได้ยังไงเราจะออกแบบ วิธีการแก้ปัญหายังไงตามเงื่อนไขเขาบอกว่าห้ามให้สารเนี่ยโดนเมล็ดโดยตรง เลือกหนึ่งอ่ะ กลุ่มกลุ่มแปดกลุ่มแปดอยู่ไหมฮัลโหล เลือกไหนคะ หนึ่งกลุ่มสุดท้าย หนึ่งหนึ่ง อ่ะเราเลือกอะไรเราก็เขียนไปเลย ทำไมไม่เลือกแบบที่สามกันอ่ะ
ก็มันโดนมาเลยแล้วอ่ะ
ไม่โดนมันอยู่ในถุง
มันเพราะว่า มันมันไม่มีน้ำ
เออไม่มีน้ำใช่ไหม
แล้ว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 มันโดนไหน
หนึ่งหนึ่งไม่โดนหนึ่งโดนน้ำแต่ไม่โดนสาร
ที่สองไม่โดนน้ำ
ฮะ อ่าเขาบอกว่าไม่ให้น้ำโดนสารเขาไม่ได้บอกเอ้ยเขาบอกว่าไม่ให้เมล็ดโดนสารแต่เขาไม่ได้บอกว่าห้ามโดนน้ำอ่ะ
อ๋อ
การแก้ปัญหาในสถานการณ์นี้ใช้ความรู้วิทย์คณิตอะไรเทคโนโลยีอะไร วิทยาศาสตร์ก็ เรื่องอะไร ดูดดูดคลายคลายถ่ายโอนความร้อน คณิตศาสตร์ มองออกไหมว่ามันเกี่ยวตรงไหนอะ ฮะอุ้ย คณิตไงที่เราอ่านตารางกันได้อันนั้นก็คณิตแล้ว ที่ว่า อุณหภูมิเท่านี้งอกเท่าไหร่อ่ะ ช่วงร้อยละของการงอกนั่นน่ะคณิตศาสตร์ที่เราเรียนกัน เทคโนโลยีก็จะเป็นพวกการสืบค้น อ่า ออกแบบ เทคโนโลยีคือการออกแบบเราก็ได้เลือกวิธีการใช่ไหม